ทุกคนตอนนี้นะ เราอยู่ใน map สยามค่ะ คือแบบเนี้ยคือเราเคยไปเล่นมาแล้วใช่ป่ะแล้วมันตลกมากอะเนี่ยดูอย่างเงี้ย ปกติมันจะเป็นตู้กดน้ำเต่าบินใช่ป่ะแต่อันเนี้ยกบบิน <laughs> อันนี้กบบิน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเข้าที่แบบว่าเป็นแบบไปเดินสยามกัน อันนี้จะเป็นร้านแว่นนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปทำงานด้วย แล้วก็มีสตาร์บัคอย่างอื่นอีกต่างๆ นานา อันนี้น่าจะเป็นโอ้มีกบปิงอีกแล้วอะ กินหน่อยก็ได้ อันนี้น่าจะเป็น แบบว่าเหมือนคล้ายๆเต่าบินใช่ป่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นกบบิน คือถ้าเขาเดินผ่านเหมือนแบบว่ามันจะยกเลิกแล้วมันก็จะเป็นใหม่ ว้าว <laughs> โอเค โอเค ตอนนี้เงินเหลือเท่าไหร่อืมเหลือ500เลเวล5นี่ไง อันนี้เป็นร้านไอติมทุกคน เป็นร้านไอติม อันนี้แม็กอะไรอะ <laughs> ทำงาน ชงชาชิวๆทำเหมือนนะ แต่ว่ามันแบบชื่อมันแปลกๆสงสัยกลัวโดนลิขสิทธิ์ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อ๋อมีที่นั่งด้วย อันนี้เป็นอะไรอะ อ๋อ ที่ขายเฉาก๊วย อันนี้เป็นไก่ทอด ไก่ทอดหาดใหญ่ <laughs> เข้านี้เหรอ ใช่ไหมทำงานไปทั่วมากอะ ป่ะไปเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวอะ อุ้ยไปไม่ได้ อ๋อ คือเขากำลังแบบว่าทำอะไรอยู่ อันนี้อะไรอะ นี่ร้านอะไร เข้าไปได้ไหม เข้าไม่ได้ แสดงว่าทำยังไม่เสร็จ ว้าว bubble tea เข้าก็ไม่ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นชานมคลับเหรอ ใช่ไหม ใช่เนอะชานมไข่มุกอ๋อโอเค โอเค โอเค ซื้อซื้อซื้อว้ายน่ากินมาก น่ากินมาก น่ากินแบบมาก เอ้า เอิ่ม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  โอเคขึ้นอยู่เนาะทันใช่ไหม โอเค อันนี้เป็นร้านอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นมินิเกมทุกคน เล่นได้ไหม เล่นไม่ได้ ทำงานอะไรได้ปะ ไม่ได้อีก โอ้มีชั้นต่อไปด้วย โอเค มินิเกมอ๋ออันนี้เป็นที่นั่ง โอเค โอเค เข้าใจแล้ว ด้านนี้เป็นไรอ่ะ อ๋อ ตรงนั้นเป็นไรอ่ะ มีอะไร เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ นี้เป็นลิฟต์เหรอ ใช่ไหม ใช่ลิฟต์ปะ กบบิน อันนี้ไปไม่ได้ แสดงว่ายังไม่ได้ทำ อันนี้ไป ซานชระอะไรอะ ไปไม่ได้อีก โอเค โอเค ก็น่าจะมีแค่นี้นะ ตรงนี้ ไปลงไปเถอะ <laughs> แล้วก็มีป้ายโฆษณา โอนอะไรอะ โอน ต่างธนาคาร ไม่เสียค่าธรรมเนียม <laughs> เฮ้ย เหมือนมากอะ อุ้ย อุ้ย มีน้ำด้วยเหรอ <laughs> อันนี้เป็นอะไรอะ อ๋อ เป็น shop beauty ว้าว เข้าไปได้ไหมอะ ป่ะป่ะ ตรงนี้เป็นการแสดง การแสดงแล้วอันนี้เป็นอะไรอะ อันนี้เป็นอะไร อ๋อ คือการดูเหรอ ฮะ ไหนดูดิ อันนี้พันพันทั้งนั้น โห คนเยอะเวอร์ อันนี้เป็นร้านแว่น ตรงนี้เป็นอะไร อะ อันนี้เป็นร้านเสื้อผ้า อันนี้ก็เป็นร้านแบบ บิวตี้อะไรงี้ เข้าไม่ได้ปะ เออ เข้าไม่ได้ ก็แมปสยามก็มีประมาณนี้นะ แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่ามันขายของได้เหรอ เอาเข้าทางไหนอะ เข้านี่ โอเค ได้ไหมขายได้ไหม ไม่ได้ ซื้อได้ไหม ซื้อก็ไม่ได้อีก เค <laughs> เคเลย เข้าใจเลย แต่ว่าสตาร์บัคนี่คือ ปุ๊บปุ๊บ เข้านี่เหรอ ปุ๊บ อยากรู้ว่าตอนนี้เรา600แล้ว690กินกาแฟหน่อยเอ้ยกินชานมไข่มุก บอชูก้า โอเค อันนี้อะไร กาแฟเหมือนกัน นี่จะเป็นไข่โดนัท โอ้150อันนี้90ครั้งหรือ หรอ บ๊ายบายค่ะ